วันนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า ผมนะข้าจะให้บังเกิด เปิดเป็นโม เปิดเป็นพุทธ เปิดเป็นโท เปิดให้คนมารัก เปิดให้คนมาหลง เปิดให้คนมางง เปิดให้คนมางวย เปิดให้คนมาอำนวยในเวลาวันนี้
โยมครับไอ้อย่างนั้นเขาไม่ได้เรียกนะหน้าทองนะครับ คือไอ้นะหน้าทองเนี่ยมันลงเฉพาะตรงที่หน้า แล้วก็ลงในที่โล่งแจ้ง ไม่ได้ไปลงในที่ลับนะครับ เพราะฉะนั้นอันอื่นที่เรียกเป็นนะหน้าทองเป็นการเหมารวมไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นในตำราของ ครูบาอาจารย์เขาไม่มีทำประเภทนี้ นะครับ กับการลงนะหน้าทองนะหน้าทองชื่อก็บอกชัดเจนว่ามันจะต้องอยู่ในบริเวณหน้าของเรา ส่วนอวัยวะอื่นที่เราคุณเอาทองไปปิดนั้นมันไม่ใช่ตำรับตำราลงนะหน้าทองอย่างแน่นอนครับ ไอสิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่มีในตำราเขาเรียกว่ามันเป็นมนต์ดำ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำเสน่ห์แล้วจะไม่ใช่สาย ในหลักธรรมของพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้คนไปหลงงมงายอย่างเช่นนั้น ส่วนใจการลงนะหน้าทองก็เพื่อให้คนทั้งหลายนั้นญาติโยมทั้งหลายนั้นมีกำลังใจในการที่จะไปดำเนินชีวิตประกอบสัมมาอาชีพแต่ถ้าลงประเภทว่าจะให้คนมาหลง ให้สามีให้ภรรยาหลงซึ่งกันและกันไปกันเนี้ยมันไม่ใช่ในหลัก ในการทำพิธีลงนะหน้าทองนะครับส่วนใหญ่แล้วในการดำเนินชีวิตของคนเรานะครับญาติโยมใช้ศีลสมาธิปัญญาในการดำเนินชีวิตนะครับและโยมเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องอื่นเลยรับรองได้อย่างเช่น ที่ไปลงนะหน้าทองนั้นมันไม่ใช่นะหน้าทองอาตมายืนยันเลยครับไม่ใช่ วิชาตำราลงนะหน้าทองเพราะว่าชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าณหน้าทองนั้นมันอยู่ที่หน้าของเราไม่มีการไปทำที่ในอวัยวะเพศ อย่างอื่นอย่างใดในตัวเราไม่มีครับนอกจากหน้าของเราเอง